สวัสดีค่ะแม่มาโคนี่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่โครงการศักดิ์ทิพย์สองนะคะ หลังเซ็นทรัลจังหวัดระยองนะคะ ทำเลดีมากๆค่ะ ใกล้แบบเป็นใจกลางเมืองอ่ะ ใกล้ทุกอย่าง ใกล้เซ็นทรัล ใกล้แฟชั่นแหลมทอง ใกล้บิ๊กซี ใกล้โลตัสนะคะ แล้วบ้านก็สวยงามนะอยู่อาศัยมาก ถนนโครงการกว้างนะคะ ถนนโครงการฟ้าง ฟ้างเนี่ยหกเมตรเลยกว้างมากนะคะ น่าอยู่อาศัย เป็นโครงการบ้านจัดสรรที่มีระบบรักษาความปลอดภัยนะคะ มีใช้ระบบคีย์การ์ดเข้าออกด้านหน้าโครงการ แล้วก็มีสโมสรด้วยนะคะ มีสระว่ายน้ำนะคะ สำหรับให้ลูกบ้านได้ไปทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ มีระบบรักษาความปลอดภัย มีสระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็ถนนกว้างขวางนะคะ เป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามมากนะคะ วันนี้เรามาแนะนำหลังนี้นะคะ บ้านทาวน์เฮาส์ ทาวน์เฮาส์หลังนี้ สีเทานะคะ สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว จอดรถหน้าบ้านได้หนึ่งคันนะคะ ถนนหน้าบ้านกว้าง หกเมตร ซอยแปดนะคะ ตรงเข้ามาแล้วเลี้ยวเข้ามาซอยแปดก็จะพบกับบ้านทาวน์เฮาส์หลังนี้นะคะ เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูข้างในค่ะ อันนี้ก็เป็นบริเวณด้านด้านหน้าของบ้านนะคะ อันนี้เราปรับปรุงเรโนเวทให้ใหม่นะคะ ด้านด้านหน้า ด้านหน้าของตัวบ้าน ก็จะเป็นบ้านทาวน์เฮาส์นะคะ ยี่สิบเอ็ด ตารางวา สองห้องนอน สองห้องน้ำ เอ้ย สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องครัวนะคะ ต่อเติมเต็มหมดกระวงและค่าใช้จ่ายในการต่อเติมแน่นอนนะคะ แล้วก็ดูหมู่บ้านสะอาดสะอ้าน เป็นระเบียบเรียบร้อยมากๆนะคะ มีระบบรักษาความปลอดภัย มีรปภ มีสโมสร มีสระว่ายน้ำนะคะ มีพื้นที่ให้เราแบบว่าได้ออกกำลังกาย เดี๋ยวเข้าไปดูภายในบ้านนะคะ ตัวบ้านเป็นทูโทนนะคะ สีเทาตัดขาวครีมนะคะ ด้านหน้าของตัวบ้านก็ปูกระเบื้องให้เต็มนะคะ โรงจอดรถปูกระเบื้องให้เต็มนะคะ บริเวณด้านหน้านะคะ แล้วก็มีด้านด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยเราก่อปิดให้กับลูกค้าแล้วนะคะ ตรงนี้มีความเป็นส่วนตัวสูงมากๆนะคะ แล้วก็ตรงหน้าบ้านเราตกแต่งลวดลายให้กับลูกค้าใหม่นะคะ สวยงามเรียบหรูทันสมัยนะคะ ตรงนี้ลูกค้าที่กำลังมองหาบ้านทาวน์เฮาส์ใจกลางเมืองระยองผ่อนแค่ ห้าพัน กว่าบาทนะคะ แนะนำเลยหลังนี้เราตกแต่งดีไซน์ให้ใหม่นะคะ เรียบหรูสวยงามสบายตา แล้วก็รูปทรงเป็นแบบสมัยใหม่โมเดิร์นนะคะ สวยงามน่าอยู่ ให้ดูลวดลาย ลูกค้าที่กำลังมองหานะคะ หมู่บ้านศักดิ์ทิพย์สองทำเลทองนะคะ หลังเซ็นทรัลเลยนะคะ แล้วก็ตกแต่งให้ใหม่ทั้งหลังนะคะ สวยงามเรียบหรูสบายตามากๆนะคะ น่าอยู่อาศัย มุ้งลวดเหล็กดัดครบครันเลยนะคะ ลูกค้าครบจริงๆหลังนี้ ต่อเติมให้ครบหมดแล้วนะคะ ลูกค้าที่กำลังมองหาบ้านแนะนำเลยหลังนี้ สวยงามค่ะ พื้นสะอาด ขาววับเงางาม มีเหล็กดัดครบ มุ้งลวดครบเลยนะคะ คือแบบหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยเนี่ย พื้นบ้านสะอาดมากนะคะ หลังนี้เราเคยรีโนเวทแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็หยุดขายไปเนื่องจากว่ามีปัญหาเรื่องการโอนโอนไม่ได้นะคะ แต่ตอนนี้ไม่มีปัญหาโอนได้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าที่สนใจโฉนดพร้อมโอนนะคะ ฟรีจองฟรีดาวน์เอาเอกสารมายื่นกู้ได้เลยนะคะ ฟรีดำเนินการยื่นกู้ให้ หมู่บ้านศักดิ์ทิพย์สองนะคะ ทะเลเมตทำเลทอง <laughs> หลังเซ็นทรัลนะคะ นี่ให้ดู มุ้งลวดเหล็กดัดครบทำให้ใหม่ครบทั้งหลังนะคะ ทุกอย่างใหม่หมดสวิตช์ไฟบล็อกไฟเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ นี่ก็จะมืดเล็กน้อย สองห้องนอนค่ะ แล้วห้องนอนน่ะใหญ่ด้วย ไม่ใช่ห้องนอนเล็กๆนะคะ อันนี้เป็นในส่วนของห้องน้ำ ห้องน้ำเราก็เปลี่ยนสุขภัณฑ์ใหม่หมดเลย อันนี้ก็จะ เนี่ยลองมาดูบ้านจริง สวยสะอาด น่าอยู่อาศัยมากๆนะคะ หมู่บ้านศักดิ์ทิพย์สองนะคะ ขอบคุณพี่อำพันธ์นะคะ คุณวิพัฒน์นะคะ เป็นกำลังใจให้กันในการไลฟ์นะคะ เดี๋ยวส่งรูปให้เลยนะคะ วันนี้มาช่างส่งงาน มาเก็บรูปภาพให้นะคะ สวยงามน่าอยู่นะคะ เรียบหรูสบายตา ทรงโมเดิร์นทันสมัยตกแต่งลวดลายให้ใหม่ ถ้ามาดูในหมู่บ้านนี้จะไม่มีแบบนี้ มีหลังนี้หลังเดียวนะคะ ที่ ที่มีบัวติดด้านหน้าแบบนี้นะคะ ตกแต่งให้ใหม่เลยนะคะ ลวดลายแบบใหม่สวยงามนะคะ สวยงามน่าอยู่เรียบหรูสบายตาจริงๆ หมู่บ้านศักดิ์ทิพย์สองค่ะ หลังเซ็นทรัลทำเลทอง ราคานี้หาไม่ได้แล้ว รีบมาจับจองกันนะคะ เหมือนได้บ้านมือหนึ่งอ่ะ บ้านสะอาดใหม่ เปลี่ยนให้ทั้งหลังนะคะ มุ้งลวดเหล็กดัดครบต่อเติมครบ มาดูเลนด้านหลังห้องครัวนี่ สีชมพูหวานแหววสำหรับคุณผู้หญิงนะคะ ที่รักการทำอาหาร ก็ลองมาดูกันพื้น ตัวเคาน์เตอร์นะคะ แล้วก็มีช่องแสงข้างบนนะคะ เดี๋ยวนี้ช่างจะมาเก็บงานหลังคาอีกครั้งหนึ่งยังทาสีไม่เสร็จด้านหลัง ตรงนี้เคาน์เตอร์ยาวเกือบสองเมตรนะคะ ลูกค้า สวยงาม กว้างมากนะคะ ห้องครัว ห้องครัวไม่แออัดนะคะ เพราะว่าเรามีช่องแสงให้ แล้วก็มีตัวตัวดูดนะคะ ตัวดูดกลิ่นให้นะคะ อยากให้มาดูแวะเวียนมาดูบ้านจริงนะคะ มันสวยน่ารัก ทำเลดี แล้วก็สัดส่วนลงตัวนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาบ้านแถวๆหลังเซ็นทรัลนะคะ หมู่บ้านศักดิ์ทิพย์สอง ก็อยู่จุดเชื่อมต่อระหว่างถนนต้นถนนเส้นต้นทางลักต้นทางลักออกทาง พี เอ็ม วาย ได้นะคะ แล้วก็ไปทางสุขุมวิททางเซ็นทรัลได้นะคะ เรียบหรูสบาย น่าอยู่ โครงการนี้ดีนะคะ เสียค่าส่วนกลางด้วยนะคะ หมู่บ้านนี้ แต่เราจะได้ในส่วนของระบบรักษาความปลอดภัยนะคะ ใช้คีย์การ์ดในการผ่านเข้าออก แล้วก็มีมีฟิตเนส มีสระว่ายน้ำนะคะ โครงการนี้ เป็นโครงการที่ครบครันมากๆนะคะ สำหรับใครที่กำลังมองหาโครงการอยู่ใจกลางเมืองระยองนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงผ่อนแค่ ห้าพัน กว่าบาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ ก็แนะนำเลยหลังนี้เราตกแต่งตกแต่งให้ใหม่ครบหมดเลยสวยงามมากๆนะคะ สำหรับลูกค้าที่มีความสนใจแล้วอยากจะยื่นกู้นะคะ หลังนี้ยื่นกู้ไม่ยากเลย เดี๋ยวให้ดูชัดๆเนี่ยสวยงาม หลังนี้ยื่นกู้ไม่ยากนะคะ รายได้แค่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทก็สามารถยื่นกู้ได้แล้วนะคะ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะคะสำหรับท่านที่เป็นพนักงาน บิ๊กซี โลตัส เอ่อ เซ็นทรัลแหลมทองนะคะ ตรงเนี้ยเป็นใจกลางเมืองใกล้มากๆนะคะ ก็ลองแวะเวียนมาดู เช่าขั้นต่ำแค่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาท ผ่อนแบงค์นะคะ ราคาเดียวกับเช่าเลยนะคะ แล้วบ้านคือแบบได้บ้านสไตล์โมเดิร์นรูปแบบใหม่นะคะ เหมือนซื้อบ้านมือหนึ่งเลยค่ะ ต่างจากบ้านมือหนึ่งตรงนี้มันต่อเติมครบ มุ้งลวดเหล็กดัดครบนะคะ ทุกอย่างเราเปลี่ยนให้ใหม่หมดเหมือนบ้านมือหนึ่งเลยจริงๆนะคะ หลังนี้ อยากให้ลูกค้าแวะเวียนมาดูบ้านจริงมันสวย สวยจริงๆ อันนี้ในภาพอาจจะไม่ชัดเพราะว่าแสงไม่ค่อยจะมีนะคะ ช่วงนี้ สวยไหมคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ทุกช่องทางเนาะ มีช่อง YouTube มีเพจ มีเว็บไซต์นะคะ ก็มีช่องทาง Facebook นะคะ ไม่ต้องจำนะคะ เดี๋ยวเรามีแคปชั่นลงให้ด้านล่าง สามารถกดลิงก์ได้เลยนะคะ สำหรับทุกท่านที่ติดตามอยู่แล้วก็ขอบพระคุณมากนะคะ เดี๋ยวเร็วๆนี้เราจะจัดโปรโมชั่นนะคะ สำหรับทุกท่านที่ติดตามการไลฟ์สดของเรามาตลอด เดี๋ยวมีของมาแจก <laughs> เดี๋ยวรอเวลานิดนึง ก็หลังนี้นะคะ หมู่บ้านศักดิ์ทิพย์สอง หลังเซ็นทรัลนะคะ มีระบบป้อมยามรักษาความปลอดภัยเข้าออกด้วยระบบคีย์การ์ดนะคะ แล้วก็มีสโมสร มีสระว่ายน้ำ มีฟิตเนสนะคะ เป็นทาวน์เฮาส์ขนาด ยี่สิบเอ็ด ตารางวา สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว จอดรถหน้าบ้านที่หนึ่งคัน มีพื้นที่นั่งเล่นหน้าบ้านแบบนี้นะคะ แล้วก็บริเวณด้านข้างเราก็ กรอบปิดให้กับลูกค้าเพิ่มความเป็นส่วนตัวนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดลูกค้ามีความต้องการบ้านพิกัดโซนนี้ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ในชีวิตเรานะคะ และได้แค่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นนะคะ ก็สามารถยื่นกู้เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ